สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEXT COMMENT สำหรับคลิปนี้เอวาก็มีข่าวที่เป็นเรื่องฮือฮาอย่างมาก กับการออกมาประกาศตัวของกัมพูชา โดยที่ปีนี้เอาจริง จะทำให้งานอังกอร์สงกรานต์ของพวกเขา หรือชื่อเดิมของชาวกัมพูชาก็คือ โจลชนัมทเมย ซึ่งเอวาต้องบอกก่อนนะคะว่า กัมพูชาได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นอังกอร์สงกรานต์แล้ว หลังจากที่พวกเขาได้ให้เหตุผลว่าสังกรานติ คือคำที่ถูกจารึกอยู่ในกำแพงนครวัด ที่แม้ว่าพวกเขาจะรู้กันอยู่แล้วว่า ทางยูเนสโกเตรียมที่จะจดประเพณีสงกรานต์ให้เป็นมรดกทางภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมชิ้นที่ 4 ของไทย ต่อจากโขน นวดไทย และรำมโนรา แต่กัมพูชาพวกเขาก็ไม่สนใจตรงนี้ ทั้งนี้ชาวกัมพูชาหวังจะให้งานสงกรานต์ปีนี้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมา เพื่อหวังดึงนักท่องเที่ยวทั่วโลกพากันแห่เข้ามายังประเทศ เพื่อที่จะได้มาชมถึงต้นกำเนิดที่แท้จริงของประเพณีสงกรานต์ หลังจากห่างหายไปนานถึง 4 ปีด้วยปัญหาทางด้านโรคระบาดอย่างโควิด รวมไปถึงหวังที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศให้กลับมาคึกคักขึ้นอีกด้วย และเท่านั้นยังไม่พอหากยังรวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ให้คนในชาติ ออกมาร่วมกันใส่ชุดประจำชาติของพวกเขา เพื่อช่วยกันเผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีที่ยากที่จะมีใครเหมือนกับงานสงกรานต์ในครั้งนี้ และจากเรื่องราวดังกล่าวที่ถูกโพสต์ลงในเพจของชาวเขมรเองที่ชื่อ Amazing World Culture Hub ซึ่งก็ทำให้มีผู้ที่ใช้งานโซเชียลต่างก็พากันเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก ทั้งที่เกี่ยวกับเรื่องของสงกรานต์และชุดประจำชาติ โดยเอวาก็จะขอหยิบยกความคิดเห็นของทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชา มาให้พี่ๆได้รับชมรับฟังกันบางส่วน ซึ่งก็อาจจะมีถ้อยคำบางคำที่หยาบคายบ้าง แต่ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังความคิดเห็นทั้งหมดนี้กัน ฝากพี่ๆช่วยเอวากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนงุ้งยิงงุ้งยิงเพื่อเป็นกำลังใจให้เอวาได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ เอาละค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปติดตามรับชมเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้กันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นของชาวกัมพูชาท่านแรก เหมือนท่านนี้จะเข้ามาทำงานที่ประเทศไทย และถ้าถึงเทศกาลก็คงจะกลับไปเยี่ยมบ้าน โดยเขาได้เข้ามาให้ความเห็นว่า รู้สึกมีความสุขอีกครั้งในปีนี้ สัญญาว่าจะกลับไปเยี่ยมอังกอร์วัดที่เป็นของเขมร รักประเทศกัมพูชา ความคิดเห็นต่อมาเป็นชาวสิงคโปร์ที่เข้ามาตั้งคำถามใต้โพสต์นี้ว่า ทำไมถึงเปลี่ยนชื่อจากโจลชนัมทเมยเป็นสงกรานต์แบบประเทศไทยล่ะครับ ความคิดเห็นต่อมาของชาวกัมพูชา โดยท่านนี้ก็ได้พยายามออกมาอธิบายให้คอมเมนต์เมื่อสักครู่ได้เข้าใจถึงการมาเปลี่ยนชื่อเทศกาลสงกรานต์ของคนกัมพูชาสำหรับปีนี้ว่า กัมพูชาใช้คำว่าสงกรานต์มานานแล้ว ไม่ใช่แค่เพิ่งจะมาใช้ตอนนี้แต่ใช้กันมาอย่างยาวนาน อย่างไรก็ตามเรามักใช้คำว่าชนหรือชน ซึ่งเป็นคำเขมรหรือตรุษเขมรในสงกรานต์กับการฉลองสงกรานต์ที่เขมรกันมากกว่า แค่ตอนนี้จะเปลี่ยนมาใช้คำว่าสงกรานต์ตามเดิมก็เท่านั้น และทันทีที่มีการอธิบายของชาวเขมรท่านนี้ ก็มีคนไทยเข้ามาตอบเมนกันเต็มไปหมด เช่น ไม่อาย หรืออีกเมนคนไทยที่ว่าโลกรู้ว่าทำไม มันก็เลยทำให้เจ้าของคำตอบชาวเขมรได้ออกมาโพสต์ตอบอธิบายเพิ่มเติมอีกว่า ทั้งหมดที่ฉันพูดคือความจริง กัมพูชาใช้ปีใหม่เขมรอย่างเป็นทางการ และสงกรานต์ก็เป็นส่วนหนึ่งของปีใหม่เขมร ซึ่งมีการเฉลิมฉลองร่วมกันมาเป็นเวลานาน ความเห็นต่อมาของชาวเขมรนะคะ ไม่ว่าจะเรียกวันสงกรานต์หรือจะเรียกว่าปีใหม่ มันต่างก็เป็นประเพณีที่ดีงามของชาวเขมรอยู่แล้ว มุมมองคนต่อมา ไทยเคลมแลนด์ วัฒนธรรมที่ไม่เคยเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิม และท่านนี้ก็มีคำปิดท้ายไว้ด้วยนะคะ ความคิดเห็นต่อมาเหมือนคนนี้จะไม่ใช่ทั้งคนไทยและชาวเขมรเลยนะคะ โดยได้เข้ามาให้แง่คิดที่น่าสนใจไว้ว่า ต้องเรียกว่าเทศกาลโจลชนัมทเมย สงกรานต์เป็นเทศกาลของไทยอย่าเคลม ไหนว่าเกลียดไทยนักไม่ใช่เหรอ ยังจะเปลี่ยนมาเรียกว่าสงกรานต์ตามไทยทำไม ดูไม่มีอัตลักษณ์ของเขมรเลย และถ้าเราเป็นเขมรนะเราจะพยายามหาทางทำให้โลกรู้จักเทศกาลเล่นน้ำของประเทศเขมร ในนามโจลชนัมทเมย ไม่ใช่มาใช้ชื่อตามประเทศเพื่อนบ้าน ดูมันไม่มีศักดิ์ศรีและทำให้ประเทศเพื่อนบ้านเยาะเย้ยว่าไม่มีสมองหรือปัญญาคิดอะไรเองได้ ต้องเลียนแบบก๊อปปี้ทุกอย่าง แล้วอย่างนี้เมื่อไหร่ประเทศจะพัฒนาเจริญได้ล่ะ ความคิดเห็นของชาวเขมรคนต่อมา ไอ้พวกคนไทย พวกมึงไม่ควรภูมิใจในการมาขโมยวัฒนธรรมของชาวเขมร ความเห็นต่อมาเลยนะคะ ทำตามไทยทุกอย่างมันก็ได้แค่ของปลอม มันจะมาเคลมต้นตำรับที่เขาตกผลึกมาแล้วได้ไง พวกมึงก็ได้แค่ของปลอม ทำเหมือนปลอมปลอม ไม่มีต้นแบบหลักการ หรือรากเหง้าอะไรสักอย่าง อ้างแต่กำแพง น่าสมเพช มุมมองคนต่อมา เขมรอ้างแต่ผนังของขอมบรามันที่เป็นญาติกับสยาม ส่วนกำแพงสลักทีหลังก็ได้ เพราะเขาตรวจสอบแค่หิน แต่ไม่ได้ตรวจสอบว่ามีการแกะสลักเมื่อไหร่ เหมือนตอนนี้ที่มันแกะสลักรูปมอไซค์ไว้บนกำแพงวัด คงเพื่อเคลมว่ามันเป็นคนสร้างมอไซค์คันแรกของโลก ความคิดเห็นต่อมานะคะ เล่นสงกรานต์ในนครวัดหรือ ขำแป๊บ สถานที่ท่องเที่ยวทั้งประเทศ คงจะมีแค่อังกอร์วัดที่เดียวเหรอครับ เขมร ความเห็นต่อมาก็ได้ออกมากล่าวถึงชุดประจำชาติของชาวเคลมว่า นางงามเขมรเมื่อก่อนก็ใส่ซัมปอต เห็นเพิ่งจะมากระแดะใส่ชุดไทยตามแม่การะเกดเมื่อ 2019 นี้เอง มุมมองคนต่อมาก็ออกมาให้แง่คิดว่า อีกไม่นานเขมรจะถูกกลืนชาติด้วยวัฒนธรรมและประเพณีของไทย เขาจะพูดภาษาไทยซื้อของจากไทย แต่งตัวตามดาราไทย ร้องเพลงไทยที่แปลงเป็นภาษาเขมร จะขาดดุลการค้าให้ไทยและมาขายแรงงานที่ไทยในเร็วๆนี้ ความเห็นต่อมานะคะ โจลชนัมทเมย ทางลัดที่ผิดจรรยาบรรณในเลือดเขมร บุคคลที่มีการศึกษาทั่วโลกรู้ว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนชื่อ ไม่ละอาย ความเห็นต่อมาเนื่องจากมีคนไทยมาคอมเมนต์เกี่ยวกับที่มาของเสียมกุก จึงทำให้มีชาวเขมรเข้ามาตอบกลับมาว่า เสียมกุกไม่ใช่คนไทยในปัจจุบัน แต่เป็นเพียงชื่อของกลุ่มในกองทัพอังกอร์ ภายใต้กษัตริย์เขมร ความคิดเห็นต่อมาของชาวกัมพูชา ไอ้พวกชาวเสียมรู้สึกว่าจะอิจฉาเขมรจนกระอักเลือด และทันทีที่ชาวกัมพูชาเม้นมาแบบนี้ จากนั้นก็มีคนไทยต่างตบเท้าเรียงคิวกันเข้ามา ช่วยกันเม้นตอบกลับทันทีเลยนะคะ เช่น อิจฉาทำไมเขมรมีอะไรให้อิจฉา วัฒนธรรมไทยของเราดีสุดแล้ว แม้กระทั่งเขมรผู้โง่เขลายังอยากได้ ก็แค่ชนชั้นทาสจะอิจฉาทำไมครับ มีอะไรให้อิจฉาบอกหน่อย ประเทศไทยกำลังสร้างเมืองเพื่อความเจริญก้าวหน้า ส่วนกัมพูชากำลังสับสนทางวัฒนธรรม ช่างโง่ยิ่งกว่าก้อนหิน จะอิจฉาประเทศด้อยพัฒนาทำไม GDP ก็ต่างกันมากมากมาก อีกหนึ่งความก้าวหน้า ประเทศไทยกำลังสร้างฐานปล่อยจรวดที่ชลบุรี เพื่อเริ่มโครงการอวกาศ ส่วนเขมรยังมองก้อนหินอยู่เลย ซึ่งพี่คนนี้เลือดเย็นมากๆค่ะ โดยพี่เขาคอมเมนต์พร้อมกับแปะรูปที่มาไว้ให้ดูด้วย และปิดท้ายมินิคอมเมนต์ในกระทู้ชาวเขมรนี้นะคะ เขมรมันอายปิดแท็กเฉยเลย ความคิดเห็นต่อมาเลยนะคะ เชื่อสิเขมรโปรโมทสงกรานต์ เดี๋ยวชาวต่างชาติเขาก็พากันมาเที่ยวไทย เหมือนเขมรโปรโมทการท่องเที่ยวให้กับไทยทางอ้อม ไม่เชื่อคอยดูแล้วกันเขมร อย่ามาร้องไห้เสียใจที่อยากได้อยากมีเหมือนไทย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขมรไม่ใช่ไทยทำให้ตายยังไงก็ไม่ใช่ไทย และความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ออกมาแสดงความคิดเห็นแบบให้ความรู้ว่า ต้อนรับสงกรานต์ไทย มันเป็นเทศกาลที่พัฒนาโดยคนไทย สงกรานต์อาจจะมีหลายประเทศ แต่ประเทศไทยเป็นสถานที่เดียวที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจ และผู้คนทั่วโลกรู้ว่าเทศกาลนี้โดดเด่นที่สุดในประเทศไทย สวยงามและมีสีสันที่สุดในโลก ที่พัฒนาวัฒนธรรมช้านานในรูปแบบของมันเอง และทั้งหมดนี้ก็คือมุมมองความรู้สึกของพวกเขา ซึ่งก็อาจจะเป็นเพียงความคิดเห็นแค่บางส่วนเท่านั้น เพราะไม่ใช่ความคิดเห็นของคนส่วนใหญ่ทั้งหมดที่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นนี้ที่เกิดขึ้น พี่ๆฟังกันแล้วรู้สึกอย่างไรกันบ้าง ก็อย่าลืมเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้ใต้คลิป ยังไงแล้วเอวาก็อยากจะให้ฟังกันไปในทิศทางของความบันเทิงกันมากกว่า และถ้าหากผิดพลาดในข้อมูลตรงไหน เอวาก็ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้กันด้วยนะคะ และก่อนที่จะจากกันไป ฝากช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่เวลาเอวาลงคลิปใหม่ มันจะได้เด้งแจ้งเตือนกับพวกพี่ๆไว้กันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ